ดาราสาวเศร้าเตียงหักหลังเลิกสามี หลังแต่งงานมานาน เก้า ปี ข่าวช็อกวงการบันเทิงไต้หวัน หลังวินเวียนซู หลังแถลงแยกทางชอนลี นักธุรกิจสิงคโปร์สามีของเธอที่คบกันมา เก้า ปี ในแถลงการณ์วิเวียนและสามียอมรับว่าได้แยกทางกันแล้ว แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาร้ายแรงอะไร แค่มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันมากเกินไปเท่านั้น เรารู้สึกขอบคุณสำหรับการอุทิศตนและการเติบโตของกันและกันตลอดการแต่งงานของเรา ตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา เราพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว แต่ท้ายที่สุดก็ไม่สามารถเอาชนะความแตกต่างของเราได้ หลังจากพิจารณาและสื่อสารกันอย่างถี่ถ้วน เราก็ตัดสินใจกันเองที่จะยุติการแต่งงานของเรา โดยก่อนจะประกาศข่าวแยกทางเพียงไม่กี่วัน วิเวียนซูได้โพสต์ภาพในบัญชีอินสตาแกรมของตัวเอง และเขียนข้อความว่า ตอนนี้ฉันไม่มีความสุขเลย แล้วคุณล่ะ ทั้งนี้ก่อนหน้าข่าวหย่าร้าง วิเวียนซูเคยพัวพันเกี่ยวกับเรื่องการหย่าร้างของนักร้อง หวังลี่หง ซึ่งในตอนนั้นวิเวียนซูปฏิเสธอย่างชัดเจนและบอกว่าในฐานะผู้หญิงในฐานะภรรยา และฐานะแม่ ฉันจะยืนหยัดและปกป้องชื่อเสียงของตัวเองได้อย่างไร ขณะที่สามีก็ออกมายืนยันในความบริสุทธิ์ของภรรยาด้วย